น้องมื้อนี้ผมสิพาพี่น้องมาเบิ่งวิธีการแกงหน่ออ้อยใส่โครงไก่ครับ เบิ่งสูตรไผสูตรมัน มันสิเป็นจั่งใดของพี่น้องของผมมันสิคือกันบ่ มันสิจวดจัดฟาดบึ้มคือกันบ่ครับนะมาเบิ่งกันครับ นี่ยานางกับข้าวเบื่อครับตำใส่กันกับบักพริกเลยนี่อันนี้ไก่ครับโครงไก่สับสังหารเรียบร้อย อันนี้คือหน่ออ้อยครับหน่ออ้อยที่เราเอามาเราต้องเอามาต้มก่อน ให้น้ำมันแห้งให้น้ำส้มมันออกนะเราก็รินออกคือกันกับต้มหน่อไม้ละ เออเราจะเอาเครื่องปรุงมาใส่เอาน้ำมาใส่บัดนี้นะ ไหนลองตำแบบรายวันสิ <laughs> ไหนตำแบบผู้รับเหมาดิตำแบบผู้รับเหมาดิ ดูตำแบบผู้รับเหมาต้องตำเร็วสักหน่อยนี่เออเองก็ทำได้นี่หว่า
ใจเย็น
เอามาตำแล้วเราก็เอาน้ำลงครับเราสิคนเอาแต่น้ำมันไปใส่หม้อแกง
อันนี้แบบบ่ได้บีบยะนาง บ่ได้คั้น ตำใส่เลย
แต่ผู้มักบางคนมักคั้นเอาผมบ่คั้นดอกผมคั้นล้างมือตำโลด ตำเอาแล้วกรอเอาน้ำมันก็ได้ครับ ทีนี้เราก็มาหั่นหอมครับ แต่ว่าหอมที่หั่นมานี่บ่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องหยังกับแกงหน่ออ้อยเด้ผมหั่นใส่ข้าวต้มให้ลูกชาย พอต้มแล้วเราก็มารินน้ำออกครับ นี่ รินน้ำแล้วก็เอาไก่ลงคั่วครับ คั่วเด้อันนี้คั่วเขาเอิ้นคั่วบ่ต้องใส่น้ำ เพราะว่าน้ำมันอยู่พี่ เอาใส่น้ำตัวนี้ใส่ครับ ปั๊บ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  ได้ไหมคั่วได้ไหมเอาคั่วคั่ว โอ้โหจะสุกเถอะเนาะ เทลงไปครับ จ้อ พูดแล้ว เฮ้ยน้ำหน่อยเอาน้ำใส่อีกแล้วบัดนี้ แต่ไผมักน้ำแข็งก็เอาส่ำนี้ครับไผมักน้ำหลายก็เอาใส่อีก เท่านั้นตั่ว นี่ เอาน้ำลงไปแล้วครับมันแข็งครับเราก็เอาน้ำใส่อีก ยากหยัง เอาดี แล้วคนไปเรื่อยๆจนหม้อมันร้อนหมดครับจนข้าวเบื่อสุกบัดนี้ ถ้าบ่คนนี่ไหม้หม้อแน่นอนครับ โอ้ยเป็นตาบ่ได้กินแท้เนาะ โอ้ เสียงซิม ซิมหม้อข้าวต้ม แต่ว่าแม่นเสียงซิม บัดนี้ข้าวเบือสุกแล้ว เฮาก็ปรุงแล้วครับ น้ำปลาแดกแซ่บปลาร้านัว ใส่แต่ปลาแดก
ตัดออกเลย นี่สิเป็น
ใส่ปลาแดกเข้าไปนัวๆ ใส่ผงชูรสครับ ผงวิเศษ ใส่หลายแซ่บหลายครับ โอ้โห มา 5 บาทผมย่าน คือปล่อยให้สุก แล้วก็ถ้าใส่ผักขี้แยง ผักขี้แยง แล้วก็ซิมได้บัดนี้ อันนะ ผักกูดครับ เก็บเมื่อวาน เดี๋ยวเราจะมาใส่ลงไปในนี่นะครับ เดี๋ยวเราสิลงไปในหม้อนี่ละ เอาเด็ดเลยครับ ผักกรูดครับ ผักกรูด ป๊าบ ผักกูดต้องใส่นำหลังเลย เฮาใส่ก่อนบ่ได้เด้ มันสิเปื่อยครับ มันเปื่อยแล้วมันบ่เป็นตากิน อันนี้คือผักขี้แยงครับ ผักขี้แยง มันบากเอิ้นผักขี้แยง
ผักขี้แยงแห้ง
ผักขี้แยงแห้ง ใส่ให้มันหอมพี่น้อง บ่ใส่นี่บ่แซ่บเลยเด้อ
ลงไปแล้ว
เอาซิมก่อน ซิมก่อน ซิมก่อน คือ จวดครับ จวด ร้อย แจ่วกะปิ นึ่งผักกูดกับผักหนามครับ ก็แกงหน่ออ้อยใส่โครงไก่ จวดอยู่ดอก คักๆ